สวัสดีครับพ่อ
สวัสดีครับสวัสดีครับพ่อเฮครับพ่อสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม มื้อนี้มาสายจากหน่อยเด้อผมไปว่านปุ๋ยของก็มา <laughs> ไปว่านไป
พระเอกต้องไปสุดท้ายพูดแล้วครับไปฮะ
ฮะ
พระเอกต้องไปสุดท้ายมูตอนจบละ
ครับ ยังบอลผู้สุดท้ายดอกนี่ พอสิงหารยังเป็นคนที่สี่อยู่มื้อนี้
<laughs> ครับแล้วพระเอกต้องไว้สุดท้ายล่ะ
ครับ ครับ
วันนี้มาแน่ล่ะมานี้มาแน่ ขอแก้มือครับขอแก้มือ
ขอแก้มือพ่อสิงหาร
ครับครับครับ
นะครับ
วันนี้มาแน่หลุดแล้วต้องเข้าเข้าแล้วต้องหลุดละหวยผมมา
ครับ ช่วงนี้สามารถเว้า เกี่ยวแก่กับเลขรัฐบาลไทยให้ FC ฟังก็ได้อยู่เด้อเพราะว่า มันจะเป็นการสรุปไปพร้อม
อ๋อ
รัฐบาลไทยส่งไปตั้งแต่โดนแล้วดิเนาะส่งออกไปแล้ว
ครับ ครับผมครับผม
มีตัวใดแน่ก็แล้วพ่อเว้าสู่ FC ฟังแต่ว่าผมสิบ่ได้เขียนดอกเพราะว่า ให้
ผมสิเอาอัน ขอบอกแต่ในร่างครับไปเอาขอบอกแต่ในร่างครับบอกแต่ในร่างเดียวครับผล
ครับ ครับ
เลขแรกเนี่ยผมจะเขาบอกไว้เลยครับมี14 15 16 17นะสี่ตัวครับ
เนี่ย
ล่างมาหนึ่งแน่นอนครับล่างอ่ะ
ล่างมี14 15กับ1หยังก็ครับ
15เอา18แล้วครับ16ก็เราครับเอา15 14 18เอาสามตัวครับสามคู่เพราะ
อันนี้คือล่างนี่
14
พ่อสิงหารเราสรุปมาให้ฟังอีกเนาะ
ครับ ครับ14แล้วก็15แล้วก็18เอาสามตัวเด็ดๆครับแต่ผมชอบที่สุดคือ51ครับ5115ชอบที่สุดเลย
5115เอาพี่น้อง
ล่าง
FC ฟังแล้วก็จดไว้เด้อนี่คือรัฐบาลไทยแต่ว่าสิบ่ได้เขียนลงกระดาษให้ลงสมุดให้
อย่างเงี้ย
นะครับเพราะว่าในคลิปนี้เป็นตำลาววันที่30เนาะพ่อเนาะวันที่30เฮารวยเพื่อนบ้านมืออื่นวันที่1เฮากะไปมีโชคสองสั้นอีกรอบหนึ่งเนาะพ่อเนาะ
ครับเป็น
ครับครับครับ
นะครับ
ถือว่าโค้งสุดท้ายครับของไทยโค้งสุดท้ายเลยโค้งสุดท้ายเลย
ครับผม ถูกสองสั้น พ่อมีตัวใดแน่ละพ่อเมื่อนี่ตำเล่าวตำเล่าว
ตำลาวสิครับ เอาเลยครับตำลาวก็วิ่งเก้าเข้าวิ่งเก้าเลย
ตำลาวเดี๋ยวก่อนเด้อพ่อเด้อ
ครับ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 
ตำลาว
วิ่งเก้าวิ่งเก้า
พ่อสิงหาร ไม่ยอมแพ้ขอแก้มือที่พ่อ
ครับครับครับว่าหลุดแล้วจนเข้าเข้าแล้วจะหลุดแหละไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง
ครับผม วิ่งตัวใดแน่ก็พ่อ
วิ่ง9ตัวเดียวครับ
วิ่ง 9
วิ่ง9ตัวเดียว มันหลุดแล้วต้องเข้าพ่อยฮาหลุดแล้วต้องเข้า
ครับผม
เข้าแน่นอนละ9วิ่ง9เลยงวดนี้
ครับ วิ่งเก้าตัวเดียวโคโลนะครับต่อไปเป็นจับคู่มิจับคู่ยังหางพ่อมือนี่
เอา มี9คู่ครับ9คู่
มีแต่สองตัวแม่นบ่ครับ
ครับครับวันจันทร์9ต้องมาโผล่ให้เห็นแหละโผล่ให้เห็นเลยแหละ
เดี๋ยวขออนุญาตรับสายแป๊บหนึ่งเด้อพ่อ
ครับผมครับผม
คุยต่อพ่อมีตัวใดแน่ครับผม
ครับว่าประกบคู่ครับประกบคู่ประกบคู่ครับ49ครับผม
ประกบคู่49
59ครับผม
59
40ครับผม
40
แล้วก็50ครับผม
50
60ครับผม
60
แล้วตัวไทยเอา69ครับผม69
69ครับ
ครับครับ69เอา
69
4
ครับ
6คู่เนี่ยเป็นตัวเน้นครับ6คู่ที่ผมว่าไปว่างหันละเป็นตัวเน้นตัว สำคัญครับ
หกคู่นี่
ตัวเน้นตัวผม
หกคู่นี่โตเด่นโตเน้นเล่นบ่ครับนี่
ครับครับ ครับตัวชอบที่สุดเลยครับตัวชอบสุดเลย
ชอบที่สุดเด้อนี่หกคู่นี่ FC นะครับนี่ หก
ครับตัวรองครับตัวรองครับผมตัวรองอีก
ตัวรอง
91ครับผม
91
92ครับผม
92
93ครับผม
93
วันนี้มีแต่9เลยแหละเอา9มาเลยมาถล่มเลยจะมาโผล่เลยแหละวันจันทร์นะ
เอาเก้ามาเลยที
ครับครับมีแต่9เลยแหละ ผมเชื่อว่าต้องมาแน่นอนละวิ9นะ
ครับอย่าลืมเบอร์โทรพ่อ
เบอร์โทรก็090ครับผม
090
293ครับผม
293
2212ครับผม
2212อันนี้
ครับครับสนใจฮานอยก็ add ไลน์หาผมครับฮานอยเข้า ทุกวันครับฮานอยแล้วก็ดูดวงครับดูดวงด้วยครับผมดูดวงด้วยสนใจดูดวงดูลายมือ
โอ้ดูละ
ติดต่อผมได้ add ไลน์หาผมเลยครับผม
ดูลายมือกับแม่นเด้อพี่น้อง FC นะครับ พี่น้องท่านใด
<laughs> ลายมือ
ซื้อผิดผิดถึกถึกนี่แม่นเลยตีพ่อ
ครับครับเพราะลายมือมันมาจากกำเนิดครับมันมาจากกำเนิดเลยแหละมันก็ต้องแม่นครับ
หรือ
มันมาจากกำเนิดเลยลายมือ
ซื้อสวยหน้าสวยหลังนี่ไปดูดวงกับพ่อสิงหารกันเด้อพี่น้อง FC นะครับ
<laughs> ดวงไม่ดี ดวงดีก็ถ้าดวงดีก็ซื้อหวยถูก ถ้าดวงไม่ดีก็หลุยปุ๊ดหลุยปัดก็แต่แสดงว่าดวงยังไม่มา ดวงยังไม่มี
ครับ
สักพุดสักพิษนี่นะดวงไม่ค่อยมีละ
แต่ว่าสำหรับแนวทางตำลาวมื้อนี้พ่อจักเปอร์เซ็นต์พ่อ
เอาล้านเหมือนเดิมเพราะว่าไอ้5 ล้านเหมือนเดิมผมชอบล้านอยู่แล้วแหละล้านเหมือนเดิม
ล้านเปอร์เซ็นต์และ FC นะครับพ่อสิงหาเนี่ยบ่ธรรมดานะครับผม เราชอบ
วิ่งเก้าตัวเดียวครับ
ครับ
วิ่งเก้าตัวเดียวเลย
วิ่งเก้าตัวเดียวเก้ามาชั่วแม่นบ่พ่อ
ผมเชื่อว่ามาแน่ละผมมั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์เลยละงวดนี้เนี่ย ถ้าไม่มาถ้าเก้าไม่มาให้โทรมาด่าเลยล่ะกล้าท้าเลย
โอ้ถ้าเก้าบ่มาโทรมาด่าพี่น้องนี่เด้อเบอร์โทรอยู่ข้างล่างนี่แดงๆนี่
นั่นแหละผมมั่นใจแล้วเอาเลยโทรมาด่าเลย ถ้าเก้าไม่มาน่ะมั่นใจถึงขนาดนั้นแหละพ่อฮา
ครับผมฟังทวนเด้อพ่อบาดนี่ฟังทวนตัวเลขเด้อ FC ก็ฟังทวนสำหรับแนวทางตำลาวพ่อสิงหารวันที่ 30 มิถุนายน 68รวยมือนี้มืออื่นเขาก็รวยอีกเนาะพ่อเนาะ
ครับผมครับผม
เด่น 9 วิ่งไปที่ 9 นะครับ วิ่งรูดไปที่ 9 นะครับ จับคู่ 49 59 40 50 60 69 นี่ 6 คู่นี่เป็นตัวเน้นตัวที่มักที่ชอบที่สุดแม่นบ่พ่อ
ครับผมครับผม
ครับในส่วนตัวกันก็มี 91 92 93 นะครับ ตัวกันนะครับสำหรับพ่อ
ยังไม่พอครับสามตัวพอยห้ายังไม่พอครับ ยังไม่พอให้สามตัวไปอีกครับ
เอาสามตัวบอกครับ
ครับสามตัวเอาไปรวยเลยครับ มันรวยช้าเราเอาสามตัวไปรวยเร็ว
ตัวไหนครับ
ๆเอา159ครับผม
159 ครับ
แล้วก็049ครับผม
049 ครับ
ครับครับครับเนี่ยตัวผมชอบก็4959ล่ะตัวชอบให้ห้าดาว
ครับห้าดาวเลื่อนบ่ครับนี่
ครับ495ดาวแล้วก็59ก็ให้ห้าดาวไปเลย ให้คนละห้าดาวล่ะ
เอาอยู่ในกรอบ
ให้ตัวละห้าดาว
อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงเด้อสามตัวเป็นน้อง FC นะครับผมตามนี้นะครับ เอาขอบคุณคุณพ่อหลายๆครับผม
ครับผมช่วงนี้ก็ขอให้พ่อเฮฮาเนี่ยมีผู้ติดตามเป็นล้านและขอให้กดไลค์กดแชร์ให้พ่อเฮฮาด้วยครับผมถ้าถูกหวยเราก็ผมถ้าอยากถูกจริง ๆ ก็กดไลค์กดแชร์ให้พ่อเฮฮาได้ครับผม
ครับขอบคุณครับพ่อครับ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ